Palm wow wow Channel.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเข้าครัวนะคะ เมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือแกงเขียวหวานหมูเด้ง ส่วนประกอบก็จะมีหมูเด้ง พริกแกงเขียวหวาน พริกชี้ฟ้า ใบโหระพา น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำปลา กะทิ มะเขือ น้ำมัน น้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่พริกแกงลงไปผัดนะคะ คนให้จนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ อันนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เทหัวกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยหางกะทิลงไปค่ะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดเราจะใส่หมูเด้งลงไปนะคะ พอเริ่มเดือดแล้วก็ใส่หมูเด้งลงไปนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่มะเขือลงไปค่ะ ตามด้วยกะทิที่เหลือนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอเดือดอีกทีค่ะ อันนี้เขียวหวานเราก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปค่ะ ใบโหระพาค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเตรียมตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตักเสิร์ฟไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแกงเขียวหวานหมูเด้งยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะทำเองได้byหนิงวันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ